เด้อครับ
แป้งแป้งคุณกะโหดของแม่นิมนต์มันมีแต่แป้งโหด้
โอ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งทางลงเด้อ โอ้ย นี่แหละครับ
อาชีพเศร้าให้
อาชีพเจ้าให้เจ้าสวน
ตัวตัวที่ได้ให้เจ้ากิน
เออผู้ใดว่าเฮ็ดสวนสำบาย
ว้ายอย่าว่า
โอ้ย ตะกี้ผมว่าผมเฮ็ดนาผมก็ว่าผมลำบากอยู่ครับ เออมาพ้อสวนก็โอ้ แฮงจัง อืมซ้ำเจ้าว่าสิขี่รถอีแต๊กนี่เบิดสิทธิ์
อันซ้ำกันนั่นล่ะกับเพิ่นว่าอันแต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งเฮ็ดสวนเฮาบ่ได้ฟ้าวน้ำหน้าน้ำน้ำ
เออเออเออ
เออฟ้าวกล้าสิบังนั่นนะ
ครับครับครับบ่ได้เร่งเวลาเจ้าของเนาะ
เออมื้อนี้ปิดแหนงเด้อเพิ่นน่ะบอกค่ะไปปิดซะ
อา
โอ้ยฝนตกเลยไปเมื่อเออไปเมื่อ
บ่ได้ว่าสิ อันนั้นติ
บ่ได้ว่าต้องฟ้าวต้องเร่ง
บ่ได้ว่าสิเขียวเนาะ
เออบ่ได้เกี่ยว
อันนั้นฟ้าวเขียวน้ำน้ำเพิ่นว่าน้ำมันสิเบิดก่อนสิดำ
แม่น บัดยามเกี่ยวบัดนี้ฟ้าวไปแต่เด้อเพิ่นน่ะมันฮ้อนสวยมากมัน
แม่น
อันบัดนี้คันซ่าเขาพสิขอเพิ่นว่า
ครับตัวเฮาหรือเบิ่งครึ้มเบิดมื้อมื้อน่ะ <laughs> มีแต่ตัวว่าสวยมันสิแดด
สวยมากมันสิแดดฮ้อนเพิ่นว่าเด้
เออ บาดครึ้มเบิดมื้อเอาพออยู่ตัวละสัวว่าซั่น
แม่น
เอามันแล้วซะให้นี่
บัดนี้แต่ว่าแต่ว่าดีอย่างหนึ่งเด้ไปเฮ็ดนา
โอ้ย ครับ
อันว่าแต่หาโมงแลงสี่โมงครึ่ง
อา
ไงเราใส่ให้เมียโลด
โอ้หานึ่งข้าวหาหาแนวกิน
แม่ บัดนี้อันหมู่ข่อยเฮ็ดให้จังซี่ มืดเด้จังฮอดบ้าน
บ่ครับ
ปีนั้นไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น
ครับ
อัน สี่โมงครึ่งห้าโมงมันก็บ่ทันมืดเนาะ
ครับ
หกโมงก็บ่ทันมืด
อืม
บัดนี้หมู่ข่อยออกจากนานั่นหกโมงครึ่ง
โอ้
ออกจากนาหน้าเลยเด้เกี่ยวข้าวหกโมงครึ่งเอามันค่ำมันก็แห้งเย็นมันก็เกี่ยวม่วนเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
บัดนี้เมื่อฮอดหน้าเฮือน เพิ่นละหายบัดนี้เพิ่นว่า ไปจังได๋ก็ได้กระดอกภาพมืดตื่นตาบ่มาฮอดบ้านเพิ่น
อา
เอามันก็มันก็
ๆมันเคยเฮ็ดเนาะติ
มันเคยเฮ็ดแน่
<laughs> มันเคยชินเนาะ
ผู้อยู่เฮือนนั่นจนไผกินน้ำแข็ง เราฮ้อนเนาะของคนบ่เคยเฮ็ดเวียกตากแดดนี่นะ
<laughs>
อันถามว่าจะเฮ็ดให้ก็บ่ตากบ่แดดตากแต่ว่ามันบ่ได้
<laughs> เออ
มันบ่ได้อยู่กลางลานแจ้งๆ
แม่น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 ครับ
มันอยู่ในอันนี้ซื่อๆ
ข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ
อืม
แต่ผู้ใดเฮ็ดได้นี่เฮ็ดสวนเนาะผสมกับนานี่แฮ่งสิ เข้ากันคักเด้เนาะถ้าถ้าน้ำมันดีคือจั่งทางนี้หวา
แม่นติล่ะบาดนี้คือคือของแม่ใหญ่ปีนี้น้ำก็บ่ดี
เว้าพื้น <laughs> ครับ
ได้ก็บ่หลาย
แม่นแม่นแม่น
เฮาบ่ต้องลงคักคงจะได้นอนลงทางนี้เนาะ
ครับครับครับ
ลงหม้องมันทางง่าย
อ๋อหม้องเราเซฟๆเรานี่ล่ะครับล้มลงมานี่บ่ได้ย่างเดะมื้ออื่น
มาทางทางนี้ <laughs> ลงไปหาผู้เก่าพุ่น
อืม ก้อนขี้ทั่งล่ะจะบางหนึ่งหั้นใครตัวแขนค้ำทัน
แฮงผู้น้อยๆอยู่
<laughs> จ่อยก็ซะว่าครับเมื่อนี้โอ้ย พี่พี่น้องจำได้บ่น้อ
แฮงผู้น้อยๆอยู่
เมื่อนี่เหลือจักเจ็ดสิบโลนี่ก็สิห้วย สามสิบมื้อนี่ย่างมื้อละ ขึ้นภูมื้อละสามเทื่อนี่ก็สิลดอยู่นะครับเนาะ <laughs> มื้อละโล
อุ้ยอย่าว่าเด้อพ่อเมื่อหอดยามมื้อแลงเพิ่นกินหลายเด้อ แม่นเชื่ออีแม่โลดแม่เพิ่นว่า
<laughs> ร้านได้ ร้านได้แซ่บแล้วล่ะติ
กินได้หลายขนาดนี้เพิ่นว่า
<laughs> ร้านได้แซ่บ
โอ้ยนั่งกินก็บ่ได้เด้อบัดนี้
บ่เป็นหยังครับ
มาหาเพิ่นอยู่เฮือนพุ่นล่ะกินอยู่บ้าน
ครับครับจำเรือนได้บ่น้อข้อยน้อ
เอา
เรือนหลังของแม่นบ่ครับ
ฮะ
หรือให้เป็นหลังใด
บ่แล้วเฮือนหลังเข้ามาบางหันแหม
โอ้ โอเค
อยู่ได้บ่กะว่า
ครับครับครับได้ครับได้
เพราะว่าอีแม่ว่าสิต้อยกับข้าวเท่ากันถึงว่า
ครับผมเดี๋ยวผมนำ จี พี เอส ไปว่างั้นนี่ผมจับ จี พี เอส ไว้อยู่ <laughs> พอดี
นี่ล่ะมันก็เป็น
โอเค